คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหัวร้อน Channel 2นะครับเพื่อนๆช่องนี้ก็จะอัพในช่วงกลางวันนะครับ ส่วนของช่อง CH เนี่ยจะอัพในช่วง6โมงเย็นนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด sub ทั้ง2ช่องกันด้วยนะจ๊ะอ่ะวันนี้ถึงเวลาล้างแค้นกันแล้วเพื่อนๆกับเกมนี้น้าผีนะครับหรือ Wild Bandito ของค่าย PGSLOT รอบที่แล้วโหแดกกูหมดตัวเลย <laughs> รอบนี้กะจะมาล้างแค้นหน่อยนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็นี่มาด้วยคอนเทนต์ bet 10ปะทะ bet 30เลย ลองดูซิ bet ไหนจะแจ่มกว่าด้วย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับเพื่อนก็ฝากในกลุ่มโบนัสไทม์กันหน่อย เดี๋ยวในกลุ่มเนี่ยจะมีสมาชิกที่คอยชี้แจงเกมนู้นเกมนี้ให้เล่นเวลานั้นเวลานี้ที่แตกหนักแตกกระจายแจ้งวันละ3รอบด้วยกัน แต่มันไม่ 100% นะครับเพื่อนๆของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลย มาวันนี้ทุนมา1,000 กับ 300นะครับเพื่อนๆไป bet 10ก่อนแล้วกัน วันนี้มาคอนเทนต์ bet 10ปะทะ bet 30 bet ไหนจะแจ่มกว่านั่นเองหา bet ให้เจอ นี่ bet 10ออกแล้ว รอบที่แล้วทุนพันไอสัตว์หมดเกลี้ยงเลย โอ้โหบอกแล้วเกมนี้ดูดไวเหมือนกันแต่ก็แตกหนักก็จริง ถ้าได้มึงก็ถอยกันเถอะ ดีไง <laughs> นี่10โอ้วาย2นี่โอ้โหแอลกาซี่โอ้โหเต็มกระดาน122มาง่ายๆเลยไป30หมุนเลย วัดกันไปเลย นี่โอ้โห โอ้โหเต็มกระดานช็อตเมื่อกี้สวยงามมากๆโอ้ย227โอ้โหเปิดหัวได้ดีเว้ย แอลกาซี่มาแล้ววาย2ฮึบ10กระดานสวยจริงๆเมื่อกี้10 Y 1กระดานแคบๆแบบนี้เพื่อนๆน่ากลัวนะหัวไว้ก่อน <laughs> แตกหนักก็แตกหนักเลยดูก็ดูดไวเหมือนกันY 1มา ยังไงต่อ โอ้โหเงียบ ฮึบ โอ้โหเงียบจัดเลยมาถึงเวลาไป30แล้วไป30หมุนเหมือนเดิมแล้วครับเพื่อน Y 1 10 Y 2ขึ้นกระดานสวย Y มาอีก2โอ้โหขยับเบ็ดทีเดียวรู้เรื่องเลยเจไมค์ โอ้โหมันจริงๆ G ตอนนี้รออย่างเดียวนะครับเพื่อนรอฟรีเกม ไม่รู้จะออกหรือเปล่าออกยากพอสมควรเลยเกมนี้ โอเค Y หนึ่ง Y มาอีก ตัวนี้กำไรยังเด้งอยู่นะเพื่อนๆบวกวางชิปอยู่300เกมเริ่มกลับมาตื้ออีกแล้วเพื่อนๆดูดิ30มา ฮึบ10โอ้โหวาย โผล่เลยมีตัวเชื่อมนี่โอ้เป็นอะไรที่แม่งเอ้ยวิบจริงๆเลย ลองนอกคอกหน่อยนะ <laughs> ลองเป็น50หน่อย ลองเคาะหน่อยนะเผื่อมันจะออก <laughs> มากลับที่เป็น30ก่อนวาย2นี่ ไม่วาย2เอมาวาย1คิว scatter อีกตัวไม่หล่นนะครับ สวย10มาเต็มกระดาน G กับ E มา81ดอกนี้ Y 3ต้องแบบนี้ดิ400ต้องแบบนี้ดิ ช็อตแบบนี้ที่รอ เอ้ามาจนได้สัตว์ โอ้โหเข้าไป30ด้วย เอ้ยบทจะมาก็มาง่ายๆเลยพวกมึงดูดิ G Y 2 10 Y 3 495คูณ4บันเทิงแน่500ดอกเมื่อกี้คูณค้างด้วยเกมนี้ข้อดีมากๆเลยนี่กีตาร์เต็มจอเลย เท่าไหร่วะ552เหลือ8หมุน ขี่ไว้หนึ่ง5หมุนมาตอนนี้กูกำไรแล้ว ขอให้ตัวหนักๆออกนะครับเพื่อนตัวแพงๆออกรู้เรื่องเลยคูณอยู่7ตอนนี้ Y 2 G Y 1ค็อกเทลมาอีก ยังไง J เอา Y โอ้โหขาด Y ไม่งั้น perfect shot เลยดอกนี้ โอ้โหขาดตัวเดียวเพื่อนๆ745อีก3หมุนคูณ12ตอนนี้ เบรกซะแล้ว ไม่เป็นไร จบไปที่ 1,869 นะครับเพื่อนตีมกลมว่า 1,900 แล้วกัน โอ้ย บทจะมาก็มาง่ายๆเลย <laughs> ฟรีสปิน ก็โอเคเพื่อนๆวันนี้ bet 10ปะทะ bet 30โอ้โห ถือว่าได้ล้างแค้นด้วย อย่างที่ผมบอกนะครับ เกมตารางแคบๆอย่างเงี้ย ข้อดีมากๆคือแตกหนัก แต่ถ้าดูดก็ดูดไวเหมือนกัน ถ้าเราได้แล้วควรถอยทันทีนะครับเพื่อน วันนี้ bet 30ดีกว่าอย่างแน่นอนเลย ทั้งในเกมและนอกเกมเข้าฟรีให้ด้วยอ่ะ วันนี้ทุนมา1,000ตอนนี้ตีกลมๆว่า 3,500 นะครับเพื่อนกำไร 2,500 ถอยดีกว่านะครับเพื่อนเกมเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวนะ เดี๋ยวเล่นเล่นเดี๋ยวแม่งหายอีกรู้เรื่องอีก <laughs> โอเคเพื่อนก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ